เมียไม่อยู่หมู่ไปเที่ยวเหลือผมคนเดียวเล่นเกมสิครับ <laughs> เอาแต่ค่ำอ้าวเหรอโรงเรียนปิดเหรอครับช่วงนี้ก็ไม่รู้สถานการณ์ของนักเรียนเป็นยังไงนะครับ ใช่ไหมลุยแหลกแหวกใช่ไหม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  เล่นดิครับเล่นดิไปดิเร็วคุณอภิชาติ นานๆคุณอภิชาติเขาจะมาออดเกมเล่นกับผมสักทีนะ เพื่อนๆมาดูฝีมือนะครับนี่ตัวหลักเมื่อก่อนนี้เป็นตัวหลักของ โปรลีกอยู่นะครับ นี่ป่าระดับต้นๆของเมืองไทยเลยนะนี่ไปเก็บตัวอยู่ ตั้งแต่มีเมีย คล้ายๆจะคล้ายๆกับไอ้นี่ครับคล้ายๆรีมิกครับคนนี้เขาจะคล้ายๆรีมิกนะ มีลูกมีเมียแล้วก็จะซุ่มตัว ปกตินี่ ถ้าไม่ติดภารกิจอะไรผ่าดิสนู่นนะครับหัวโปรลีกนะคนนี้เลยนะ อ้าวเป็นไงผมบอกแล้วป่าระดับต้นๆของประเทศไทยคนนี้เลย มาดิ เราเล่นกับ เราอย่างนี้เราไม่ต้องอะไรอยู่แล้วครับไป <coughs> อันนี้ต้องบอกว่าเรา ไม่ได้โยนนะครับ เราเอาไปสตันให้พอเราเจอเราไปกับคนเก่งๆไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ <coughs> สตันปุ๊บ เดี๋ยวเขาก็ เฮ้ยเนี่ย ตัวที่เด็ดที่สุดแล้วสตันปุ๊บเนี่ยบัฟมันแรง ใช่ไหม ใช่ไหมคุณ FCUCG ค่ะ เฮ้ย APL ดอน ชื่อคุณนะ เห็นไหมฝั่งนู้นเขายังวีล่าเลยเห็นไหมคุณวิชาติถ้าผมไม่เอาวีล่ามานะ ฝั่งเราระดับ แพทกำลังมาคุณวิชาติคุณวิชาติไม่ตามแพทเงี้ย เฮ้ยแต่ คุณอภิชาติอย่าเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวผมเอาอีก ID หนึ่งมาไต่แรงกับคุณอภิชาติดีกว่านะครับ <coughs> เพราะอีก ID หนึ่งตอนนี้ผมยังไม่เล่นอะไรเลยนะยังไม่ได้ไต่แรงเลยนะครับ พักหลังๆมาพอ เวลเริ่มสูงนะครับเริ่มแพ้แล้ว <coughs> จาก win rate เต็ม100อะครับ ตอนนี้ล่วงไปอยู่ประมาณสัก70กว่าๆแล้วนะ ID นั้นนะครับ เอ้ยผมว่าทำไม อ่ะ ป่ายครับ ถ้าตอนคัดตัวคุณอภิชาติเขาไม่ <coughs> หนีไปมีเมียนะป่านี้บุรีรัมย์มัน ได้ป่าชื่ออภิชาติไปแล้วนะ นี่คนนี้เลยนะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
They can't handle this.
เขาตีบูจบบนนะครับ เฮ้ย สวัสดีคุณพุทธิกรครับ เฮ้ย เฮ้ย ไปฟิกไปดิ ต้องห่วงฉันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับเฮ้ยโอเมก้าฟาร์มเหรอ เฮ้ยคุณพิชาติผมมาช่วยแล้ว เอ้ยเดี๋ยวแหละตัวแจกตัวแจก ตายละตา เอ้ย แป๊บนึงครับ stream เหลืองหรือเปล่า เฮ้ย stream โดนยิงเนี่ย
Those poor souls.
เห็นไหมผมว่ามองตัวไม่ผิดหรอกผมบอกแล้วฝั่งนู้นต้องเอาจะหยิบวีล่ามาปะ ผมนี่หยิบมาถูกตัวเป๊ะๆนะครับ อ่ะไปดิ stream หมุนใช่ไหม15แล้ว เพื่อนๆไม่ได้เห็นฝีมือคุณอภิชาติอีกแล้ว stream กลับมาหรือยังครับ stream ใคร delay ตอนนี้รีเลยนะครับรีเลยนะ น่าจะ delay ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวผมเช็คเวลาให้โอ้โหตอนนี้น่าจะ delay ประมาณ
Those poor
2 ล้านปีแสงนะครับ อ้าว โอ้โห เอา มาแล้วคุณพิชาติมาแล้วเว้ย เน่เป็นไง อันนี้ สถานภาพแย่นะครับ แป๊บนึงนะ <coughs> ตอนนี้ stream ผมบอกได้เลยครับว่า stream ค่อนข้าง delay นะครับ ผมพิชาติมาดิ มาดิ มาดิ มาแล้วครับ ผมบอกแล้ว เราไปกับคนเก่งๆแล้วเราไม่ต้องทำอะไรมากนะครับยืนแคะฟันไป สบายสบายนะจ๊ะ แบบนี้นะครับ
Those poor souls.
ยังหมุนอยู่เลยอะ stream มาตอนเนี้ย แล้ว ยังอ่อนยังอ่อนไอ้หนูยังอ่อน ยังอ่อนไอ้หนูเอ้ยเอ้ยคุณอภิชาติคุณอภิชาติคุณอภิชา ติอ้าวลาดไปเลย stream ยัง ค้างๆอยู่นะครับ ครับ โอ้ตายแล้ว <coughs> จบเกมนี้ลง stream ก่อน
This should be
คุณอภิชาติไม่รู้ก็คือเพราะคุณอภิชาติตอนนี้ ได้เกมอยู่นะครับ ยังอยู่ในเกมนะครับตอนนี้ stream เอ้ยใครตายนะเอ้ยดู ตอนนี้วิ่งค่าสบายๆนะครับคุณอภิชาตินะ
Those poor souls.
<coughs> ตอนนี้ stream ข้างๆสวัสดีคุณ VPK ด้วยนะครับ
On my way.
ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะจ๊ะ stream delay ค่อนข้างนานนะครับ ผมเล่นเกมยังปกติอยู่นะยังปกติอยู่นี่ต้องบอกว่ายังปกติอยู่นะครับ เฮ้ยคุณพิชาติผมไปแล้วผมก็มาทางนี้มาทางนี้ วิ่งมาทางนี้ อย่าตายไอ้ ใครทำใครทำคุณพิชาติใครทำใครไอ้ใครทำ ใครทำ ไอ้แขนแขนตาย เอ้ย ตาย ฆ่ามันหน่อย ตอนนี้ stream เหลืองๆนะครับขออภัยด้วยนะครับ เฮ้ยได้มาต้วงไหม ทำคุณอภิชาติได้ไง ผมได้ยืนขึ้นเลย คุณอภิชาติมาไหนมาให้มาให้ผมกำลังไปช่วยผมกำลังไปช่วยเอ้ยผมกำลังไปช่วย เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปช่วยช่วยเลยโอ้โห วิบนี่ก็ไม่ช่วยเพื่อนแล้วเอ้ย มาดิ มาดิ บับเข้าไป มาดิ บับเข้าไปโอ้โห ไม่เมดไม่ออกตัดเลือดปะ
On my way.
แป๊บนึงขอบูมสติ๊กอันหนึ่งก่อน <coughs> ทำคุณอภิชาติได้ไงเนี่ยฮะ โอ้ stream delay ค่อนข้างนานครับ เดี๋ยวมันต้องมาเดี๋ยวมันต้องมาเดี๋ยวมันต้องมีครับ วีล่าอยู่กลางนะครับเรียวมาอยู่ล่างนะครับ วีล่ามากับอาริส น้องเตี้ยนะ โอ้ยกดคอนโฟมาแล้วนะครับสตันไปดึงดอกนะครับ ยังทำอะไรเราไม่ได้นะครับ เขาอยู่กลางๆนะ แต่อยู่ L อยู่แถวนั้นแหละมาเด้เราที่สายลัดในตามนาน หวานหวานเลยวีล่า มีบูเนี่ยหวานหวานเลย ยิ่งกว่ารอเลี้ยวอีกนะครับ มาแล้ว มาเด้ ผมบอกได้เลย <coughs> หวานหวานแฮะ บ้าเด้ <coughs> ผมบอกแล้วคุณวิชาติ เฮ้ยอย่าไปช่วยเฮ้ย
Should be fun.
ลองดูแก๊งฝั่งไหนดีครับ เราฟิกไป บาปก็บา
You're so dead.
โอ้โห โดนชุดนี้ไปนี่เดี๋ยวมานี่ร้องเจี๊ยกเลยนะ
Gonna hurt.
เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่าอ้าว ตายมันเดี๋ยวมันต้องตายแป๊บนึงนะครับดิเอ้ย โยนแล้วมันโยนแล้วเอ้ยมาดิ stream ค่อนข้าง delay นะครับขออภัยนะครับ เดี๋ยวจบตานี้ผมขออนุญาตลง stream แล้วขึ้นใหม่นะครับไม่เป็นไรนะ สวยๆไหมครับสวยๆไป ไม่เคยช่วยเลยใช่ไหม ทำไมเป็นคนแบบนั้นนะ
Those poor souls.
มันกือไหมมันกือไหมมันกือดีป่ะ ให้คุณอภิชาติเขาหายตัวไปก่อนนะครับ เขามาแกงกลางนะตอนนี้เขามาแกงกลางผมต้องเคลียร์ก่อนนะครับ <coughs> ปล่อยขังคาวให้เขารู้ว่า เราอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวมา
Fun.
แรงๆไป วิปตีฟรีอยู่นะครับ เขาน่าจะวิ่งไปหาวิปแล้วนะ วิปมาทางนี้วิปมาทางนี้วิปวิ่งมาทางนี้ วิปวิ่งมาทางนี้ มาเด้โอเมก้าเหรอโอเมก้า3แล้วมาเด้ โอ้ยวีล่าได้แดงนี้ มหันตภัยนรกเลยนะบะ ผมบอกได้คำเดียวนะ
Sure.
เหนียวแน่นอนโอ้ยโอ้ย ผมบอกได้คำเดียวนะเหนียวแน่นอน
Wish.
เฮ้ยคุณอภิชาติโอ้ยเกือบแล้ว รอดเมื่อกี้รอดตัวไปนะครับ คุณอภิชาติฝากเอ้ยฝากไปได้แล้ววีล่ามาก่อนแล้วนะครับ โอเมก้าอยู่บนนะ
Those poor souls.
เฮ้ยกลัวมันทำไมล่ะ มาดิโอ้โห บอกแล้วเรื่องคุณอภิชาติจะเล่นง่ายครับ ปั๊บเข้าไป เราสตันให้อย่างเดียวพอนะคุณอภิชาติจะต๊อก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 แป๊บเดียวก็แตกละ ฝีมือชากาชากา ตอนนี้ค้างเติ่งไปแล้วมั้งครับ สตรีมผมนะ
This should be fun.
มาเนี่ย มาเนี่ยเล่าเนี่ย จะตายแล้วจะตายแล้วโอเมก้าจะตายแล้วเอ้าโดนแท็ก โอ้ย เฮ้ยจะตายแล้วดู เฮ้ย มันขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ อย่ามาอ้างเน็ตเลย <coughs> กินเลือดเขาเหลืออยู่ข้อเดียวน่ะไม่มีผมก็อย่างเงี้ยแหละ ไป
On my way.
<coughs> มันจะขนาดไหนเชียวโอเมก้าเนี่ยมาดิ อ้าววิ่งหนีแล้วโอเมก้าวิ่งหนีไปแล้ว เฮ้ยไม่เกี่ยวหรอกแหม คนนี้ก็โอ้โห เรื่องล้วงนี่เก่งเลย คุณอภิชาติเนี่ยเชื่อมือ <coughs> เขาตีมังกรครับ <coughs> เขาตีมังกรอยู่อะไรไปทำไมล่ะ ก็แตกหรอก ไปตัวเดียว ไม่ได้นะแบบนี้ไม่ได้นะ โอ้โห stream โคตรนะ ก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ stream มัน delay นะ ยังติดทำอะไรให้ไม่ได้นะครับตอนนี้ก็เล่นเกมไปก่อนนะครับ โซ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 เซเซ มา มา โอเมก้าตบให้ล่วงเลย ก็จะเป็นแรงจริงนะ มันแรงแบบแรงเวอร์นะครับ แต่โอเมก้ามันก็ยังเป็นโอเมก้านะมา โอเมก้าป้าเหรอ ฮะโอเมก้าป้าเหรอมาดิฮะโอเมก้ามันก็ยังโอเมก้าอยู่นั่นแหละ เชื่อผมเถอะ ตบให้ล่วงเลย
Let's do this. You can't escape.
มาเด้อ ตีไม่เสร็จยังไงเนี่ย โอ้โห
Those poor souls.
ไม่เก็บหรอกเก็บไปเถอะ ว้าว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  ว้าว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  อย่าเลย ตายกี่ตัวแล้วคุณผู้ชม หาตัวนะเราเนี่ย
Do this.
โดนเลียวมาแทงจึ๊ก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 โอเมก้าทุบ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 ตายเขาอยู่เลส เขาอ้อมไปหาแบทแมนนะเอ้ยเลียวมาแจกแล้วนะ เขาเดินแปลกๆนะ
Those poor
ผมว่าเรียวม้าฝั่งนู้นน่าจะมีปัญหากับการโดนด่านะครับเลยเดินมาแจกนะครับ กำลังไปครับกำลังไปกำลังไป โอ้ยตายครับ มา มา มาเอ้ย เฮ้ยนู่นนู่นขาเพนนี้นู่น เออนั่นแหละมีเกิดมีเกิดมีเกิด มีเกิดมีเกิดเอ้ยคุณอภิชาติ เฮ้ย ร้อนแล้วเราน่ะ ดูท่าแล้วดูท่าแล้วร้อนดูท่าแล้ว แหลกใช่ไหมอย่าเลย อย่าเลยเรานะอ้างไปเรื่อย กำลังไปครับกำลังไปกำลังไป <coughs> เดี๋ยวมาแจกครับฝั่งนู้นนะเดี๋ยวมาแจก คุณชาติผมยืนเฝ้าบูให้คุณพิชาติเลย เดี๋ยวไม่มีใครมาเอาบูคุณพิชาติแล้ว <coughs> เขาตี dark อยู่ตอนนี้ ตี dark เสร็จละ
Should be fine.
ไปโอเอาเลสได้ <coughs> เอาไปเลย <coughs> ใช่เลสก็ยังอยู่นะ ไปโอเอาไปแล้ว เขาไปปล่อยไกลๆนู่นนะ
Those poor souls.
คุณอภิชาติอ้อมเอาคาพินี่ตัวเดียวก็จบแล้วครับเนี่ย
On my way. This isn't gonna
โอเมก้าบิ๊กเกิดนะ มาดิโอเมก้าก็คือโอเมก้าละ มาหรือเปล่าเอาหรือเปล่า เจอเจาะเกาะแทงเข้าไปก็สลายหายไปเป็นโพง เฮ้ยผมตีกลางแล้วกัน นะครับ มันจะได้เป็นการเสียนาฬิกาเอ้ยเสียเวลาอ้าว ไปทำอะไรนะไปให้เขาฆ่าคุณอภิชาตินี่ เฮ้ย ป่าโยนไว้ เฮ้ยอย่าเลยอย่าเลยป่าโยนเดี๋ยว
Let's do this.
ไปโดนวีล่าสตันหรือไม่นะ ผมบอกแล้วแหม
On my way.
มาแล้วคุณอภิชาติเรามาแล้ว พร้อมรบพร้อมจบทุกสนาม
Poor souls.
ชาติบูเบอร์ไม่ต้องเอานะผมเอาแล้ว คุณอภิชาติช้าแล้วกัน เขาอยู่บนหมดเลยนะครับ อยู่บนหมดเลยคุณอภิชาติตีล่างได้นะ ถ้าไม่หิวนะครับถ้าหิวก็เรียนเชิญนะครับมาฝั่งนี้ได้เลยนะครับ เขาอยู่บน5ตัวเลยนะ เดี๋ยวมาน่าจะตายก่อนคนแรกนะครับ
This isn't gonna
เอา มาเด้
Dizzy.
เฮ้ย บอกให้ตีล่างไม่เชื่อเรา คุณอภิชาติเนี่ย873นะครับ ฟอร์ตี้ไม่น่าฟอร์สแล้วนะผมว่า เฮ้ยไม่ยอมอ่ะ โน่นโน่นโน่นล่างอ่ะเห็นไหม เราจะได้ป้อมล่างแล้วเนอะ <coughs> เร็วๆอารัมเข้าไปเร็วๆดิ อารัมก็ ตีคลิปอ่ะตีคลิปอารัมตีคลิปอ่ะโอ้โหช้าแล้ว โอ้ไปจับอีกไม่ตีคลิปแล้ว คุณอภิชาติโยนอ่ะดูดิโอ้ย ไปแพ้อะไรโอเมก้านะ ยิงให้แตกให้หมด <coughs> ขนาดฝั่งนู้นเลียวมะแจกเลียวมะแจกเอาแจกเอาอยู่คุณอภิชาติ เข้าไปบอกแล้วเข้าไปล้วงคาเปนี่เข้าไป ชอบไปล้วงอลิสไปอะไรกับอลิสก็ไม่รู้ อย่างเงี้ย <coughs> ชอบผู้หญิงตัวเล็กๆใช่ไหมล่ะ หลายนั่นเรา นะครับ <coughs> คาเปนี่ อ๋อมีอาวุธฝั่งนู้นมีอาวุธไงไม่ชอบชอบตัวเล็กๆ ไปครับเดี๋ยวผมเคลียร์กับ YouTube สักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวขึ้น stream ใหม่นะครับไปแล้ว